วันนี้เปิดวันมาด้วยการพาน้องแฮปปี้มา walk นะคะ <laughs> เสร็จแล้วเราก็ต้องทำการ กำจัดนะคะ ฝนเริ่มตกแล้วนะคะ ก็ต้องรีบเดินหน่อย Go go Happy go. Happy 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 happy. ออกกำลังกายเสร็จก็หิว Hungry Happy hungry ก็คือมากดดันละ One second okay okay happy one second นะ น้อง happy food นะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ย somebody wanna eat somebody wanna eat อุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> ว้า
ก่อนออกจากบ้านนะคะ เราก็ต้องเล่นกับน้องแฮปปี้ก่อน
ฝนตกเวอร์นะคะ โอเค เราไปขึ้นรถกันก่อน วาย ฝนตก นี่ม้วนลอนมาขอโชว์สักหน่อย เราก็มาทานซูชิกันก่อนนะคะ นี่ เอลซ่า
ทานของคาวเสร็จเราก็ต้องมาต่อด้วยของหวานนะคะ เลยว่าจะมาหาเจลาโต้กิน
I got rich chocolate and strawberry. How about your one?
Blueberry and fudge. I don't know.
We got this. แฮร์รี่พอตเตอร์ลดเยอะมากนะคะ up to 50% แล้วก็มาจบที่โยโยโซะนะคะ แล้วก็ถึงเวลากลับบ้านนะคะ Happy This is for you. Did you say thank you to Daddy? Ooh, you like it? You like it?
Fetch it! ใส่ดักใส่ดักใส่ดัก
เรากำลังจะไป Sunday Market กันนะคะ แล้วถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีน้องหมาค่ะ น่ารักมาก
So today we got pie. Happy. แล้วก็มอคค่านะคะ This is more and this is mango cream and this is happy. แล้วก็มาอนิเมะนะคะ อาบน้ำเสร็จนะคะ ก็ได้เวลากลับบ้านค่ะ พอถึงบ้านนะคะ ก็ต้องเล่นก่อนค่ะ ถึงปุ๊บเล่นปั๊บ And she tired now. Have you tired? Are you tired?
เดี๋ยวว่าจะไป drop CV สมัครงานพาร์ทไทม์นะคะ ก่อนออกนะคะ ก็ขอทำ fish shake หน่อยแต่เหมือนน้องแฮปปี้อยากแจม นี่ก็คือ Sky Tower นะคะ
Continue on Wellesley Street West for 1 kilometer.
เราก็จะเดินไปที่ร้านกันนะคะ ตอนนี้เดินไปสมัครงานนะคะ นี่นะคะที่กงชา โอ้ย มองไม่เห็น
Drop CV เสร็จแล้วนะคะ ก็ว่าจะไปทานดินเนอร์ต่อ แต่ว่าไม่รู้ว่าที่ร้านเขาให้พาน้องหมาเข้าไปได้หรือเปล่า ก็เลยต้องพาแฮปปี้นะคะ กลับมาส่งที่บ้านก่อน
อันนี้นะคะเปปเปอโรนีพิซซ่าแล้วก็ chorizo mushroom แล้วก็เกรวี่
Happy, happy. Oh, you miss mommy? Do you miss mommy? Or do you miss mommy or do you miss food? Happy? Do you mean? Oh, you eat all food?
ตกดึกนะคะก็ดู Squid Game